ไฟดวงเล็กๆหลายสิบดวงส่องสว่างในยามค่ำคืนที่จัตุรัสนักบุญเปโตร โดยผู้แสวงบุญรวมตัวกันสวดสายประคำเพื่อสันติภาพ พระคาร์ดินัลแองเจโลโคมาสตรีเป็นผู้นำการภาวนา คืนนี้ก็เช่นกัน พวกเราสวดภาวนาด้วยความตั้งใจว่า พระเจ้าจะทรงประทานสันติสุขแก่โลก
Anche stasera
และเราวิงวอนต่อพระแม่มารี
preghiamo insistentemente
ถึงเหตุการณ์ที่พระนางทรง
perché il Signore conceda al mondo la pace
ขอที่เมืองคานา
e chiediamo a Maria che, come intervenne a Cana, intervenga anche ora.
พระนางก็ อาจขอในเรื่องนี้ด้วย เช่นกัน โอ้พระ แม่มารี
Madonnina, fermali,
โปรดหยุดพวกเขา
perché il mondo
พอโลก
è sull'orlo di un baratro.
กำลังเข้าสู่สถานการณ์หายนะ ขณะที่พวกเขาสวดสายประคำ ผู้แสวงบุญได้เดินไปข้างรูปภาพที่มีชื่อเสียงที่สุดชิ้นหนึ่งของมหาวิหารนักบุญเปโตร มาดอนนาเดลลาโคโรนา ภาพนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจหนึ่งให้แก่สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่2ที่ทรงวางไว้ที่จัตุรัสหลังจากที่พระองค์ทรงรอดจากการถูกลอบปลงพระชนม์เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1981 ดังที่พระคาร์ดินัลแองเจโลโคมัสตีกล่าวว่า โปรดระลึกว่าในขณะที่พระองค์ทรงถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลเจมิ
Pensate, mentre lo portavano al Gemelli, Giovanni Paolo II ebbe la forza di dire:
ลี สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่ 2
perdono il fratello
ได้ทรงพยายามตรัส ว่า
che mi ha sparato.
พ่อยกโทษให้แก่ผู้ที่ยิงพ่อ
Alcuni giorni dopo disse:
สองสามวัน ต่อมาพระองค์ตรัสว่า
mentre una mano assassina sparava per uccidermi,
ในขณะที่มือสังหารกำลังยิงเพื่อจะปลิดชีพพ่อ
una mano materna ha fermato il Papa sulla soglia della morte.
พระหัตถ์แห่งพระมารดา ได้ทรงช่วยเหลือสมเด็จพระสันตะปาปาให้พ้นจากความตาย นี่เป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันครบรอบของวันที่เริ่มการโจมตี นี่คือสาเหตุที่พระคาร์ดินัลได้แบ่งปันเรื่องราวของสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่2เมื่อถูกถามในสิ่งที่อาลีอากาผู้ลอบปลงพระชนพระองค์บอกแก่ท่านในการพบปะกันที่เรือนจำ เมื่อได้ฟังสิ่งที่เขากล่าวแก่พ่อ
Cosa mi disse?
เมื่อเราได้อยู่กันตามลำพัง
Appena ci trovammo soli,
อาลีอากา
Ali Agca mi disse:
ได้กล่าว กับพ่อว่า ทำไมท่านยังไม่สิ้นพระชน
perché non sei morto?
ผมยิงเพื่อปลิดชีพพระองค์
Io ho sparato per uccidere
และผม เป็นนักแม่นปืนที่สมบูรณ์แบบ
e sono un tiratore perfetto.
นอกจากนี้
Eppure il proiettile doveva andare al cuore, invece non è arrivato.
กระสุน ปืนน่าจะโดนที่ หัวใจแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น
Perché?
ทำไม
Io feci palesare, cosa ha risposto?
พ่อกล่าวว่า ข้าแต่พระบิดาพระองค์ตอบอะไร
Ho risposto così: sappi
พระองค์ ตรัสว่า
che sopra il potere della
ลูกต้องรู้ว่าเหนือพลังของลูกปืน
tua rivoltella c'è il potere di Dio
คือพลังของพระเจ้า
e c'è la mano materna di Maria.
และพระหัตถ์ของพระแม่ มารี
Per questo sono qui.
นั่นคือเหตุผลที่พ่อยังอยู่ที่นี่ การสวดสายประคำในยามค่ำคืนเป็นการริเริ่มที่ไม่เหมือนใคร เนื่องจากไม่ใช่การสวดปกติในทุกวันเสาร์ของเดือนพฤษภาคม มหาวิหารนักบุญเปโตรจะเชิญชวนผู้แสวงบุญมาสวดภาวนาร่วมกัน อย่างไรก็ตามตลอดเดือนนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงยืนยันที่จะร้องขอให้คริสตชนร่วมกันสวดภาวนาเพื่อสันติภาพของโลกอย่างจริงใจ ท่ามกลางความ บ้าคลั่งของสงคราม
Fronte alla pazzia della guerra,
ได้โปรด
continuiamo per favore a pregare
จงสวดสายประคำเพื่อสันติภาพ ทุกวัน
ogni giorno il rosario per la pace.